คุณจตุพรวันนี้เชื่อว่าคุณทักษิณรอดยาก
อืม
แม้บอกจะสู้เนี่ยแต่คุณทักษิณกลัวเพราะช่องทางมันถูกปิดหมดแล้ว
อ่า
อ่า
ถูก
เรื่อง
ก็เขาก็ตั้งหลักจากที่ศาลรัฐธรรมนูญจะรับคำร้องของธีรยุทธ์สุวรรณเกษรนั่นแหละนะครับแต่ก็เป็นการวิเคราะห์นะ
ค่ะ
ก็บอกว่าเชื่อว่าอย่างไรศาลเนี่ยต้องรับเพราะตอนนี้ขั้นตอนก็คือว่าอะไรศาลให้อัยการใช่ไหม
อ่า
อัยการชี้แจงมาว่าที่ไม่รับเรื่องที่ของธีรยุทธ์เนี่ยเพราะอะไรให้เวลาสิบห้าวันซึ่งมันก็เป็นขั้นตอนปกติ
อืม ค่ะ
นะเพราะว่าเรื่องนี้คุณธีรยุทธ์ก็ไปยื่นที่อัยการก่อน นะถ้าอัยการอาจจะร้องศาลเองก็คุณธีรยุทธ์ก็ไม่ต้องเหนื่อยนะแต่นี้พออัยการก็มีสิทธิ์ที่จะไม่รับพอไม่รับปุ๊บเนี่ยประชาชนยื่นตรงได้แต่ศาลก็จะต้องถามอัยการก่อนว่าเพราะเหตุใดอะไรต่างๆเหล่านี้เมื่อวานศาลก็
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
มีหนังสือไปที่อัยการอัยการก็ให้มีเวลาสิบห้าวันในการชี้แจงต่อศาลนะครับ
อืมอืม
คุณจตุพรบอกว่าเชื่อว่าอย่างไรศาลรัฐธรรมนูญต้องรับคำร้องไว้พิจารณายิ่งข้อที่หนึ่งในเรื่องทักษิณเกี่ยวกับการละเมิดพระราชอำนาจมองแล้วเป็นอื่นไม่ได้เลย อีกทั้งการรอเอกสารของอัยการสูงสุดสิบห้าวันจะเป็นช่วงเวลาสอดรับกับ ที่ปปชเนี่ยพิจารณากรณีชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจด้วย
อืม
ดังนั้นทุกอย่างมีแนวโน้มไปบรรจบกันที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
นะครับและส่วนประเด็นเรื่องครอบงำพรรคเนี่ยนะ ที่มีแกนนำเพื่อไทยออกมาพูดลอยๆโต้ข้อกล่าวหาว่าไม่ได้ครอบงำแค่ไปกินข้าวกันเฉยๆแล้วไม่ได้เสนอชื่อนายชัยเกษมนิติสิริแคนดิเดตนายกเป็นนายกด้วย จตุพรบอกว่าคำพูดตอบโต้แสดงถึงการยอมรับโดยพฤติกรรมเรียกนัดหารือถึงตำแหน่งนายกกันจริง
อืมอืม
ดังนั้นการเหิมเกริมอาจคิดเอาแต่ได้ของตนเองและคิดว่าไม่มีใครทำอะไรได้จนมีบทเรียนถูกยุบพรรคมาแล้วถึงสามครั้งคือไทยรักไทยพลังประชาชนและไทยรักษาชาติยังไม่จดจำนะรวมถึงเรื่องการแถลงนโยบายของลูกสาวโดยไปเอาวิสัยทัศน์ของพ่อมาเนี่ยนะที่แสดงต่อสาธารณะเป็นนโยบายรัฐบาลถึงสิบเอ็ดประเด็นเนี่ยก็
ค่ะ
มันก็เป็นการตอกย้ำว่าไอ้ไอ้ข้อเรียกข้อร้องเรียนของคุณธีรยุทธ์เนี่ยนะ
ค่ะ
มันจะมัดตัวทักษิณนะครับอืม
อืม ข้อร้องเรียน
ก็ก็เป็นการวิเคราะห์กันไปอืม
คำร้องคำร้องของคุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรเนี่ยเป็นคำร้องที่มีน้ำหนักมาก
อืม
และเป็นคำร้องที่ย่อยง่ายด้วยคือชาวบ้านอ่านชาวบ้านเห็นชาวบ้านรู้
อืม
<laughs>